สวัสดีค่ะ KP Angel ค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็มีของขวัญสุดพิเศษให้ KG ด้วย ก็คือการ์ดวันวาเลนไทน์นะคะ ฝีมือของ KP นั่นเองค่ะ ก็อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีอันนี้ สติกเกอร์หัวใจนะคะ สติกเกอร์หัวใจแล้วก็ สีอะไรก็ได้นะคะ เป็นสีเมจิกหรือว่าสีวิงวิงอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เทปวิงวิงสีแดงค่ะ เทปวิงวิงสีแดง แล้วก็ มีอะไรอีกนะ แล้วก็มีสีไม้ค่ะ สีไม้ในนี้เต็มเลย แล้วก็มีกาวนะคะ กาวแท่ง หรือว่ากาวลาเท็กซ์ก็ได้ค่ะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย ก็การ์ดวันวาเลนไทน์ของ KP ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ สวยไหม ก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้การ์ดของ KP นะคะ ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ กติกาอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย